เริ่มครับเขาบอกว่าท่อน้ำท่อหนึ่งนะครับ มีความหนาแน่นเป็นตัวโรนะครับไหลต่อเนื่องเข้าสู่ท่อที่ตำแหน่ง A นะครับก็คือด้านซ้ายมือนั่นเอง โดยที่ตำแหน่ง A ตรงนี้นะครับมีความดันเป็น 10 เท่านะครับของความดันบรรยากาศ P0 อ่ะเหมือนโจทย์ก็บอกข้อมูลกับเรามาแล้วนะครับว่าถ้าเราดูความดันตรง A เนี่ยนะครับมันจะเป็น 10 เท่าของความดันบรรยากาศความดันบรรยากาศเขาให้ใช้เป็นตัว P0 นะครับก็รู้อะไรก็ใส่เอาไว้ก่อน อ่านต่อครับตอนนี้เราอ่านถึงตรงนี้แล้วนะ เขาก็บอกว่าแล้วมันก็ไหลต่อนะครับไหลต่อไปถึงท่อ B boy นะครับ B boy ก็คือจะต้องไหลในทิศยกขึ้นไปแล้ว กระแสการไหลมันก็จะไหลขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมครับเนาะก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนมาถึงตำแหน่ง B ได้เรียบร้อยแล้วนี่ไงครับซึ่งเปิดสู่ความดันบรรยากาศเป็น P0 ไปเลยนะครับ เห็นใช่ไหมครับตำแหน่ง B ซึ่งเปิดสู่ความดันบรรยากาศเป็น P0 ก็แสดงว่าตรงนี้ ก็บอกความดันมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับ และตรงตำแหน่ง B ตรงนี้มีพื้นที่หน้าตัดเป็น1ส่วนรูท2เท่าของตรง A ด้วยอ่ะพื้นที่หน้าตัดใครจำได้บ้างครับมันใช้ตัวแปรเป็นตัว A area นะครับก็คือเขาต้องการจะบอกเราแล้วว่า area ตรง A อ่ะ area ตรง B สิ area ตรงตำแหน่ง B นะครับเป็น1ส่วนรูท2เท่าของ area ตรงตำแหน่ง A นะครับ อ่ะโดยศูนย์กลางของท่อ B boy นี่นะครับ คำพูดนี้เขาต้องการจะบอกอย่างนี้ครับโดยศูนย์กลางของท่อ B boy ตรงนี้ อยู่สูงกว่าศูนย์กลางท่อ A ตรงนี้อยู่เป็นระยะ h ดังภาพเห็นไหมครับก็คือโจทย์บอกมาแล้วนั่นเองนะครับ คำถามตอนนี้คือจงหาอัตราเร็วของน้ำที่ไหลผ่านท่อที่ตำแหน่ง B boy ครับ โจทย์ถามเราเลยนะครับว่าให้หาอัตราเร็วของน้ำที่ไหลผ่านท่อที่ตำแหน่ง B boy โจทย์ถามอัตราเร็วตรงนี้แต่โจทย์ก็ไม่ได้ให้อัตราเร็วตรง A มาเลยนะครับ โอเคนะครับก็คือเราอ่านจบเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่ามีอยู่แค่นี้เองอ้อโจทย์ก็ให้มาด้วยว่า ค่านิดโน้มถ่วงก็ใช้ค่า g นะครับตามปกตินะครับใช้ค่า g ไปตามปกติ โอเค ก็จริงๆก็จะมีช้อยนะครับแต่ว่า <coughs> เนื่องจากตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเขาเผยแพร่กันเต็มที่เนาะก็เลยไม่รู้ว่าเขาวางช้อยยังไงนะครับโอเคไม่เป็นไรเราก็หาคำตอบได้อยู่แล้วล่ะอ่ะงั้นทุกคนครับอันดับแรกนะครับเมื่อ ของไหลมีการไหลจากตำแหน่งที่1ไปสู่ตำแหน่งที่2เนี่ยแล้วมันมีค่าความดันมีค่าความสูงแบบนี้ทุกคนจำได้ไหมครับว่า สูตรที่เราจะใช้ในการอธิบายการเคลื่อนที่ของของไหลจากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าสมการแบร์นูลี่ครับที่มันยาวๆอะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเรียนก็เป็นว่าลองดูก็แล้วกันนะครับเขาเรียกว่าสมการแบร์นูลี่นะครับโอเค ส่วนใครเคยเรียนแล้วโอ้โหสมการนี้เอาเรื่องใช่ไหมครับเอาเรื่องจะยาวนิดนึงนะครับสมการแบร์นูลี่บอกเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับเด็กๆครับถ้าใครไม่เคยเรียน ผลรวมของความดันครับที่ตำแหน่ง11ผลรวมของความดัน พลังงานจลน์ต่อ1หน่วยปริมาตรทำไมครูถึงพูดคำว่าพลังงานจลน์ต่อ1หน่วยปริมาตรตัวนี้ครับเพราะพลังงานจลน์มีสูตรว่าเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2แต่ปริมาตรก็คือตัว v ใช่ไหมครับเราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วมั้งครับมวลส่วนความหนาแน่นเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่าไอ้มวลส่วนปริมาตรเปลี่ยนเป็นความหนาแน่นได้ใช่ไหมครับเราก็เลยเรียกมันว่าพลังงานจลน์ต่อ1หน่วยปริมาตรเนี่ยถูกปะ บวกด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับพลังงานศักย์ ต่อ1หน่วยปริมาตรทำไมเป็นพลังงานศักย์ต่อ1หน่วยปริมาตรเหตุผลเดียวกันพลังงานศักย์โน้มถ่วง mgh หารปริมาตร มวลต่อปริมาตรกลายเป็นความหนาแน่นใช่ไหมครับกลายเป็นความหนาแน่น ก็คือพูดง่ายๆนะครับใช่มีพลังงานจลน์ต่อปริมาตรมีพลังงานศักย์ต่อปริมาตรแบบนี้คือพูดง่ายๆว่าสมการนี้พิสูจน์มาจากเรื่องงานพลังงานนั่นเองนะครับกลศาสตร์ม.4 ครับเขาบอกว่า3ก้อนนี้รวมกัน มันจะต้องเท่าเดิมตลอดในทุกๆที่ นะครับหมายความว่าถ้าไปดูที่ตำแหน่งที่2ถ้าเราไปดูที่ตำแหน่งที่2ไอ้ก้อน3ก้อนนี้รวมกันก็ยังคงจะต้องเท่ากับตอนที่อยู่ที่ตำแหน่งแรกนะครับ เห็นไหมครับ สมการแบร์นูลี่บอกว่าผลรวม3ก้อนนี้จะต้องเท่าเดิมเสมอนั่นเองนะครับจะต้องเท่าเดิมเสมอ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคือทำไมถ้ามันเหมือนเรื่องพลังงานจลน์มันเหมือนเรื่องพลังงานศักย์อันดับแรกก็คือคิดพลังงานศักย์มันจะต้องมีระดับอ้างอิงก่อนจำได้ไหมครับจะต้องมีระดับอ้างอิงก่อนตำแหน่ง1ตรง A ตำแหน่ง2ตรง B ใครเตี้ยกว่าตรงนั้นเรามักจะใช้เป็นระดับอ้างอิงเนาะหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า reference นะครับ และจำได้กันอยู่ไหมครับว่าถ้าเมื่อไหร่ตรงไหนอยู่ที่อ้างอิงความสูงตรงนั้นจะเป็นเลข 0ทันทีเลยใช่ไหมครับ งั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้า h1 ของเราเป็นเลข0นี่ครับ เข้ามาดูที่ตัวนี้ พจน์นี้มีตัว h1 ฉะนั้นพจน์นี้ก็จะต้องเป็น0ไปแล้วถูกต้องไหมครับ เรียบร้อยนะครับหมดไปละ หมดไปละอ่ะตัวที่เหลือก็แทนมันลงไปสิครับ ตรง P ตรงตำแหน่งแรกเรียกตำแหน่ง A แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้เรียกตำแหน่ง A ส่วนฝั่งนี้ก็คือของตำแหน่ง B ตำแหน่ง A นี่ครับโจทย์บอกมาแล้วว่าความดันเราเป็น10เท่าของความดันบรรยากาศนะครับ10เท่าของความดันบรรยากาศ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าความเร็วตรง A เรายังไม่รู้นะครับ ความเร็วตรง A ตรงนี้จะเป็นตัวปัญหาของเราในโจทย์ข้อนี้ เพราะเราไม่รู้ ส่วน P2 ก็เป็น P ตำแหน่ง B นี่ไงโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น P0 เดียว P0 เดียวนะครับ บวกด้วยเศษ1ส่วน2โลนี่ครับ สิ่งที่โจทย์อยากได้คือตัวนี้นะครับ คือ VB กำลัง2ตัวนี้นะครับเนี่ย VB เนี่ยแหละคือสิ่งที่โจทย์เขาอยากได้ขอติดเป็นตัวแดงๆไว้ก่อนนะครับ อ่ะแต่ทีนี้สังเกตไหมครับ ว่าตรงตำแหน่งที่2ตรงนี้จะอยู่สูงขึ้นมาจากระดับอ้างอิงเป็นระยะ h นี่แหละนะครับ สูงเป็นระยะ h นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้ามันสูงกว่าเดิมอย่างนี้เราก็ใส่ไปเลยครับเป็น rho g แล้วก็ h ได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้ทุกคนครับขอต่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็น 10 P0 ส่วนตรงนี้เป็น P0 เดียว ถ้าเราย้ายไปลบออก มันก็จะได้เป็น 9 P0 ถูกไหมครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ย้าย 1 ไปลบออกจาก 10 ก็ต้องได้ 9 นะครับ ทีนี้ต่อไปไอ้ VB ตรงนี้แหละจะทำยังไงใช่ไหมครับอ่ะทุกคนครับ ฟังครูดีๆแล้วนะครับ ว่าตรงนี้เราจะหาเจ้า VA ให้อยู่ในรูปของ VB ได้อย่างไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าพวกเราถ้าเรียนมาถึงแบร์นูลี่เราก็ต้องเรียนแล้วแหละ เวลาในหลอดการไหลหนึ่งๆเนี่ยจะเป็นหลอดอ่ะจะเป็นยังไงก็ได้นะครับ ขอแค่มันไหลระหว่างสองที่นะครับ อาจจะเป็นแบบรูปนี้ที่มันไหลขึ้น อาจจะเป็นแบบรูปนี้ ก็คือไหลที่ระดับความสูงเดียวกันก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวไหลให้มันต่อเนื่องไม่ขาดตอนนะครับ ถ้ามันไหลอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ขาดตอน พูดง่ายๆครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับความเร็วมันจะมีนะครับ พื้นที่หน้าตัดกับความเร็วมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับอ่ะนี่ไงถ้าตรงนี้หน้าตัดใหญ่ๆ ตรงนี้หน้าตัดเล็กๆ ตรงนี้หน้าตัดใหญ่ๆ ตรงนี้หน้าตัดเล็กๆนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ตรงที่เขาเรียกมันว่าสมการความต่อเนื่อง พวกเรายังจำได้อยู่ไหมครับ เนี่ยเวลาเรียนจริงอะไรที่มันต้องใช้ประกอบกันจะพูดให้นะครับว่าเอ้ยมันต้องมีเรื่องอะไรบ้างที่พวกเราเรียนมาแล้ว อ่ะงั้นถ้าเราให้ตรงนี้เป็นบริเวณที่1นะครับ แล้วถ้าให้ตรงปลายตรงนี้เป็นบริเวณที่2อันนี้สนใจแค่ว่าพื้นที่หน้าตัดของคุณนั้นเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ความเร็วของคุณนั้นเป็นเท่าไหร่ ก็จะสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับความเร็วของของไหลตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไหมครับ เนี่ยเราจะสามารถบอกได้เลยนะครับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้พื้นที่หน้าตัดกับความเร็ว คิดง่ายๆครับในชีวิตประจำวันพวกเราน้องๆบีบหัวสายยางไงเวลาขี้เกียจเดินไปไกลๆใช่ไหมครับบีบหัวสายยางปุ๊บเป็นไงหน้าตัดเล็กบีบปุ๊บน้ำพุ่งไปไกลๆได้เร็วๆเลยใช่ไหมครับสมการความต่อเนื่องตรงนี้จะมีสมการว่า a1 v1 เท่ากับ a2 v2 ใช้ได้กับทุกการไหลที่มีความต่อเนื่องกันไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไงครับเห็นไหมครับแล้วน้องๆก็จะสังเกตเห็นเลยว่าเขาบอกข้อมูลพื้นที่หน้าตัดมาให้แล้วสำหรับโจทย์ข้อนี้ ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับว่าใช้ข้อมูลนี้ประกอบกันได้นะครับอ่ะก็จะยากนิดนึงแล้วเห็นไหมครับก็ลองเอามาทดหากันตรงนี้กันก่อนสักนิดนึงดีไหม ที่มันน่าจะพออยู่เนาะอ่ะก็เรามาหา VA กันก่อนเลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นยังไงก็ใช้สมการนี้ A A VA ใช่ไหมครับ V ที่ตำแหน่ง A ก็จะเท่ากับ A ที่ตำแหน่ง B V ที่ตำแหน่ง B นะครับ แล้วโจทย์ก็เป็นคนบอกมาเองเนาะพื้นที่หน้าตัดตรงบริเวณ B ตรงนี้เป็น1ส่วนรูท2ของหน้าตัดบริเวณ A เห็นไหมครับ ใช่ไหมครับอ้าวงั้นถ้าเราเขียนได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพื้นที่หน้าตัดบริเวณ A ตรงนี้ก็จะตัดกันได้แล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะรู้แล้วด้วยว่าความเร็วตรง A เป็น1ส่วน square root 2ของความเร็วตรงตำแหน่ง B นี่ครับ คือเอาข้อแบบยากๆหน่อยมาให้ดูเลยนะจะได้รู้นะครับว่าเนี่ยแก้โจทย์กันยังไงเวลานั่งเรียนกันจริงๆนะครับ ข้อยากๆมันก็แน่นอนครับมันก็ต้องอาศัยความรู้ในการทำเนาะเราจะได้รู้ว่าต้องรู้อะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้ต่อไปก็แทนตัวเลขต่อเลยนะครับนี่ไง ไอ v ตรงนี้เราก็เอาเข้าไปแทนตรงนี้ทันไหมครับอ่ะค่อยๆคิดเลขค่อยๆเขียนนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวจะตอบแล้วก็จะเป็นเศษ1ส่วน2แหละ โลแหละแต่ VA เรานี่ครับมันจะกลายเป็น1ส่วนรูท2อ่ะถ้าใครจะยกกำลัง2ตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับเวลายกทุกตัวแบบนี้นะลูก เนาะเวลายกมันยกทุกตัวอย่างนี้นะครับ1ส่วนรูท2ถ้าเรายกกำลัง2มันก็ได้1ส่วน2ถูกไหมครับ แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น VB กำลัง2เนาะ นึกออกยัง เนาะงั้นเอากลับขึ้นไปตรงนี้นะครับเราก็จะได้มันออกมาเป็น1ส่วน2 VB กำลัง2แล้วเห็นปะปึ๊บ นี่ไงได้แล้วครับสรุปง่ายๆกันดีกว่า1ส่วน2คูณ1ส่วน2เนี่ยมันก็คือ1ส่วน4นั่นเองใช่ไหมครับ1ส่วน4แล้วเห็นไหมครับตอนนี้เป็นพจน์1ส่วน2เอ้ยเป็นพจน์โล VB กำลัง2กันหมดแล้วด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเป็นพจน์โล VB กำลัง2กันหมดแล้วนะครับงั้นเราก็ย้ายไปเลยครับ ย้ายไปลบกันเลยครับ ส่วนในเจ้าตัวนี้นะครับเราก็ย้ายมันมาฝั่งนี้แทนก็แล้วกันนะครับ พอเราย้ายเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะได้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 9p0 ลบกับโล gh เห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้สัมประสิทธิ์มันจะเป็น1ส่วน2ลบกับ1ส่วน4ซึ่งพวกเราก็คงจะรู้นะครับว่า1ส่วน2ถ้าลบกับ1ส่วน4มันก็เหลือแค่1ส่วน4นั่นแหละใช่ไหมครับเพราะมันคือ2ส่วน4ไง ก็จะกลายเป็น1ส่วน4โล VB กำลัง2แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยโจทย์อยากได้ VB นะครับอย่าลืมนะครับล็อกเป้าเอาไว้ว่าโจทย์อยากได้ VB ตัวนี้ งั้นถ้าโจทย์อยากได้ VB ตัวนี้เราก็ย้าย4ขึ้นไหมครับแล้วก็โลก็เอาลงไปหารแบบนี้ไหมครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นการคูณของ 9p0 ลบโล gh เห็นไหมครับ เนี่ยเรา4ขึ้น เอาโลลงมาหารนะครับได้ VB กำลัง2แล้วนี่ครับงั้นถ้าอยากได้แค่ VB เดียวก็ใส่ square root เข้าไปเลยใช่ไหมครับใส่ square root นะครับก็เนื่องจากไม่มี choice เราก็จะตอบกันเป็นเท่านี้เลยจริงๆ root 4ก็เอาออกมาได้ตัวหนึ่งนะครับเป็น2ก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเขาตอบยังไงเอาเป็นว่าเราก็ตอบเข้าไปว่ามันเป็นเท่านี้ ได้เลยครับ ก็จะเห็นว่าข้อ9สามัญข้อนี้ก็จะใช้ความรู้พื้นฐานของสสวทเลยนะครับที่เราได้เรียนกันมาแล้วนั่นแหละสมการความต่อเนื่องเรียนแล้ว สมการแบร์นูลีก็เรียนแล้วแทนค่าตรงๆธรรมดาเอา2สมการประกอบกันจบเลยเห็นไหมครับแต่ทำยาวนิดนึง คณิตต้องแม่นๆนิดนึงก็แค่นั้นเองนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันก็อันนี้หยิบข้อยากมาให้ดูนะครับแน่นอนข้อง่ายกว่านี้มีอีกเยอะนะครับข้อเทคนิคก็มีแต่ว่าข้อยากๆเราก็ต้องสอนเราจะไม่ปิดนะครับข้อยากๆนะเอาแบบเรียวๆกันไปเลยมีอะไรเราก็สอนนะครับโอเคนะ โอเคงั้นวันนี้ก็พอจะเป็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าข้อสอบสมรรถนะข้อสอบ9สามัญเป็นยังไงเวลาเราเรียนด้วยกันเราจะหยิบได้ทบทวนเนื้อหาความรู้มีวิธีการแก้โจทย์ยังไงและแน่นอนใน 5-6 ชั่วโมงตรงนั้นข้อที่ใช้ทริคได้มันก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ งั้นวันนี้ก็ ขอเอามาให้ดูทบทวนกันนิดๆ เติมไฟแห่งความฝันให้กับน้องๆกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะไปพบกันในวันที่ 4 กันยาสำหรับวิชาฟิสิกส์ใน TheAct Mini Camp ติวติดแพทย์นะครับ พบกันครับน้องๆ สวัสดีครับ
TheAct สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น